สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องจอนนี่มือปราบที่เคารพรักทุกๆท่านครับเงียบหายไปสองวันวันนี้โผล่กลับมาอีกทีนะครับกับบรรยากาศณทุ่งนาอันเงียบๆนะครับภายใต้วิกฤตโควิดที่ทุ่งนาผมปิดนะครับตอนนี้ ก็อยู่กักตัวอยู่ในบริเวณนะครับ ที่ทุ่งนาของตนเองที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีรับผิดชอบต่อสังคมครับ อ่าสวัสดีทุกๆท่านท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามทางมุมล่างขวาด้วยนะครับสีแดงที่คำว่าติดตามหรือ Subscribe นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะวันนี้ครับผมพาทุกท่านมาดูการทำงานอีกหนึ่งขั้นตอนของผมนะฮะหลังจากที่ผม ลงรายละเอียดลงคลิปเกี่ยวกับการทำงานของฟาร์มของการวิถีทางการเกษตรในท้องทุ่งนานะฮะให้กับทุกท่านที่ติดตามผมนะครับได้รับชมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มาดูบ่อ บ่อน้ำของผมครับ จากที่ผมเคยลงคลิปไปเพื่อขอคำแนะนำจากทุกๆท่าน ว่าทำยังไงบ่อน้ำผมถึงจะใสนะฮะมีหลายๆคนแนะนำมาแทบจะทุกขั้นตอนนะครับผมอ่านเกือบ สองถึงสามพัน คอมเมนต์นะฮะเห็นมาตลอดนะครับก็ทำทุกขั้นตอนนะฮะ ปรากฏว่า บ่อผมก็ไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ บ่อก็ไม่ได้ดีขึ้น ทำแม้กระทั่งเครื่องบำบัดเครื่องปั่นเครื่องสูบเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะเรื่องเครื่องพัดน้ำนะฮะใส่ อี เอ็ม ใส่ขี้วัวขี้ควายใส่สาหร่ายใส่ผักตบนะฮะเติม ผงขาวทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำทุกขั้นตอนนะครับปรากฏบ่อน้ำก็ไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้เขียวขึ้นเออไม่ได้ใสขึ้นมีแต่เขียวลงเขียวลงนะฮะ มาวันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับของผมนะครับ ว่าขั้นตอนนี้นะครับมันจะทำให้บ่อผมผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าบ่อผมต้องน้ำใสแน่นอน น้ำใสแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวพาทุกท่าน ไปเยี่ยมดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับณทุ่งนาอันเงียบนะครับ ปิดนะครับตอนนี้กิจการปิดตัวลงนะครับเนื่องจากผลกระทบโควิดปูญา ขอให้ผู้ใดเขารับชมคลิปผมขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อปูญาเด้อสาธุ นะครับ มากล้องตามมาครับ เอาง่วงน้ำโชคไปใส่นี่ม่อน แอดง่วงใส่แอด ฮะ เอาออกเลยเอาเอาขุดออกเลย อ่าได้ได้ อ่าอ่าได้ได้ได้ อ่าไปเอาออกเลยบอกเอาออกเลย แต่วิ่งขี่มอเตอร์ไซค์แดงพี่ไปตามช่างสายไฟมาตัดหน่อยไป มันมีสายไฟอยู่ไง อ่าแต่มันไม่มีไฟหรอก คือเอาออกแล้วก็มันจะมีสายไฟก็เอาอะไรตัดไงเอาครีมตัดไง อ่าบอกเอาออกเลย อ่าครับไปเดี๋ยวเดินมาดู นี่แหละครับ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่จะทำให้บ่อผมใสขึ้นก็คือขั้นตอน ลอกโคลนลอกเลนลอกขี้ตมออกนะครับออกจากบ่อเลยนะฮะใช้แมคโครนะฮะขุดลอกเลยนะฮะตอนนี้ให้เห็นชั้นหินเลยนะฮะกล้องดูนะครับ แมคโครให้เห็นชั้นหินเลยนะฮะเพราะว่าโคลนเยอะมากเลยนะครับ โคลนเยอะมากนะครับขี้ตมเยอะมากเลยนะฮะเลนเยอะมากเลยนะฮะ อ่านี่คือ อ่าใช้ทีมงานที่เขาทำโคกน้องนานะครับอ่าทีมงานมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า เอ พี เอ็น Civil นะฮะทีมงาน มาดำเนินการให้เลยนะครับที่นี่นะฮะ อืมน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดครับเพราะว่าปัญหาที่น้ำมันไม่ใสนะครับเกิดจากกล้องมาทางนี้ เกิดจากเลนหรือหรือโคลนที่อยู่ใต้น้ำใต้บ่อมันเยอะมากครับสูงเป็นเมตรเลยนะฮะ แล้วตอนนี้ก็คือต้อง ขุดเอา โคลน ออกจากบ่อนะครับเอาโคลนออกจากบ่อให้มันเห็นชั้นหินเพื่อที่จะทำให้ไอ้ บ่อน้ำและเติมน้ำลงไปเพราะตอนนี้ผมใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ของ ทีมงานเสียเปียกนะครับเสียเปียกมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เป็นที่เรียบร้อยเจาะบ่อบาดาลเป็นที่เรียบร้อยหน้าหน้าเดี๋ยวมาเอาขั้นดำน้ำเด้อ เอาขั้นนี้เอากิ่งเกี้ยงดูดฝุ่นในน้ำ เบิ้งยางบักตอยในเด้อมือว่านถือยางบักตอย นะครับ ทีมงาน เดี๋ยวจะแต่งขอบบ่อด้วยนะฮะ ดูครับ นี่ครับคือชั้นโคลนนะฮะมองดูลงไปนะฮะ ชั้นโคลนนะครับ โคลน จนผมขูดลอกให้จนเห็น นี่ครับคือความตั้งใจของผมครับผมจะเอาชนะมันให้ได้นะครับความตั้งใจคือผมต้องการอยากทำให้น้ำในบ่อผมมันใสสะอาด ผมลงไปโดดเล่นเด็กๆลงเล่นน้ำได้อาจจะมี บ้านลมสวนน้ำลงไปแช่ให้คนได้ลงเล่นน้ำนะครับ นะครับสวัสดีครับน้องโยนะครับสวัสดีครับทีมงานมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ ตอนนี้คือขั้นตอนเราคือการลอกเลนใช่ไหมน้อง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เอาเลนขึ้นมา
เอาเลนขึ้นมานะฮะ
ตากไว้ข้างบน
ตากไว้ข้างบนนะเอาเลนขึ้นมาตากไว้ข้างบนนะครับก็ทีมงานมาจากจังหวัดไหนครับ
บุรีรัมย์ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ชื่อบริษัท
เอ พี เอ็น ครับ
เอ พี เอ็น นะครับติดต่อได้เบอร์โทรไหนครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
ห้าสองแปด
ห้า สอง แปด
หนึ่งแปดแปดเก้าครับ
หนึ่งแปด แปด เก้า เป็นทีมงานที่ทำโคกหนองนาโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
ใช้แมคโคร ว่ามีความสามารถในการขุดขุดบ่อใช่ไหมน้อง
ครับผม
ขุดบ่อแต่งขอบบ่อนะฮะขุดบ่อแต่งขอบบ่อนะฮะและก็ทำเป็นรูปแบบตามที่ท่านชอบนะครับจะเป็นรูปรูปเลขไทยต่างๆเลขหนึ่งเลขเก้าหรือจะทำเป็นรูปแปลงต่างๆนะครับเป็นงานงานโคกหนองนา
ใช่ครับใช่
ว่าทีมงานมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ เอ พี เอ็น Civil นะฮะตอนนี้ขั้นตอนก็แมคโครกำลังลอกนะฮะ กำลังลอก นะครับ ก็รอดูครับ ผมว่าน่าจะเป็นขั้นตอนที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับตอนนี้คือลอกโคลนขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นชั้นหินพอเติมน้ำ บาดาลลงไปนะฮะบาดาลต่อจากนี้ไปก็คงใช้จากบริษัทของเสี่ยเปียกนะครับมาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเจาะบาดาลนะฮะก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ปั่นน้ำขึ้นมานะครับ อ่านะฮะ บรรยากาศนะครับทุ่งนาตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็เลนเต็มไปหมดเลยนะครับฟาร์มก็ย้ายไปด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ บรรยากาศตรงนี้พอปรับพื้นที่ภูมิทัศน์ก็คงจะดูสวยขึ้นนะครับอ่า ปกตินี่ก็จะ รับจ้างในพื้นที่ภาคอีสานใช่ไหมน้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ทั่วไปนะ
ครับผม
ทั่วไปนะก็ติดต่อได้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
อ่า
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
หนึ่งแปดแปดเก้า
หนึ่งแปดแปดเก้ามีเพจมีเฟซไหมฮะ
มีครับมีครับ
เพจชื่อเพจอะไร
เอ่อ
A พี เอ็น
เอ เป็นซีวิลรับขุดโคกหนองนาครับ
A เอ พี เอ็น Civil รับขุดโคกหนองนานะครับอ่าทีมงานจ่าแจ็คทีมงานน้องโยจากบุรีรัมย์นะครับก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะแต่งขอบพี่ให้สวยเลยนะน้องนะ
ครับผม
อ่ามารอดูติดตามครับของทีมงาน เอ พี เอ็น Civil นะครับว่าเขาจะดำเนินการได้สวยงามมากแค่ไหนครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนของการ
ตักโคน
ตักโคลนตักโคลนนะครับตักโคลนนะครับบอกช่างเลยน้อง
บอกเลยครับ
ช่างมาแล้วนั่นน่ะ
ตุ้ย
อ่า บอก อ่าบอกช่างได้เลย
บอกเขาเขาเข้าใจ
ก็ก็ขุดได้เลยขุดเสาได้เลย ขุดเสาได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะเห็นสายไฟเขาก็ตัดเอง
เสาได้เลย
ก็ใช่ไงขุดขุดเสาเลยได้เลย
อ๋อทีนี้ว่าเสาไม่ต้องออกครับเอาออกแต่พ่อต้นคูณครับ
อ๋อเฉพาะต้นคูณเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
เอาเป็นแนวเสา
เอาแนวเสาแนวเสามันตรงไหมล่ะ แนวเสามันไม่ตรงนะ
อ๋อ ใช่ใช่พี่ต้องเอาเสาต้นนั้นออกครับ
ตัวไหน
ต้นแรกต้นแรก ต้นที่อยู่กับต้นปูนนะครับพี่
อ่า
เอาออกแค่ต้นเดียวครับเสาไฟ
เอาต้นเดียวใช่ไหม
ครับ แต่ถ้าให้สวยต้องเอาหมดเลย
มันจะมันแนวมันอยู่มันมีแนวเดิมของมันอยู่ไงน้องนี่ จริงๆแล้ว
แต่ว่ามันมันมันแหว่งตรงต้นไม้ครับพี่จอนนี่
เออก็ใช่ไง จากแนวนี้ไปนี่
ครับ
เออ ก็เหรอ นี่ครับ ทำทุกขั้นตอนแล้วนะครับน้ำก็ไม่ใสขึ้นเลยมาเอาอีกขั้นตอนนี้ครับน่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เป็นการลอกบ่อนะครับลอกบ่อถ้าเปียกก็เหมือนขุดบ่อใหม่นะฮะอ่านะฮะ หลังจากนั้นก็คงจะตากบ่อให้แห้งโรยปูนขาว ก็คงเดี๋ยวจะปล่อยน้ำซึ่งเป็นน้ำของโซลาร์เซลล์ลงเข้าไปนะฮะ อ่าเป็นน้ำบาดาล ผลิตจากน้ำ แสงพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า ขอบคุณทีมงาน เอ พี เอ็น Civil นะฮะรับรับทำโคกหนองนานะฮะ ก็รอติดตามดูอีกนะฮะว่า บ่อของผมตรงนี้มันจะเป็นยังไงครับผมก็จะอัปเดตขั้นตอนให้ดูฮะเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะอัปเดตเรื่องขั้นตอนของพลังงานโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าลงให้ท่านดูนะครับ ว่าขั้นตอนนะครับใช้แผงขนาดไหนนะฮะใช้แผงขนาดไหนแล้วก็ผลิตไฟฟ้าได้ขนาดไหนน้ำน้ำบรรจุน้ำความแรงขนาดไหนนะครับท่อกี่นิ้วนะฮะเดี๋ยวผมจะติดอัปเดตให้ท่านดูนะฮะก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่ทักมาอยากเห็นบรรยากาศบ่อน้ำบ่อนี้ของผมนะครับ วันนี้ก็ได้ทีมงาน เอ พี เอ็น Civil นะครับ โคกหนองนานะครับเพจนี้เลยนะครับติดต่อโทรสอบถามได้เลยนะครับ ทีมงานมาตรฐานครับมืออาชีพนะครับทำงานละเอียดครับผมดูแล้วก็ทำงานละเอียดฮะก็เหลือแต่แต่งขอบบ่อก็เก็บรายละเอียดนะฮะเขาเป็นงานอาชีพทางด้านตกแต่งขอบบ่อขุดบ่อลอกบ่อและสร้างบ่อโคกหนองนานะครับ แมคโครเพื่อ ลงโคกหนองนาเลยนะฮะ อ่า นะครับต้องขอบคุณนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามรับชมบรรยากาศของบ่อของผมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ บรรยากาศ หากน้ำใสขึ้นอะไรก็จะดูสวยงามสบายตาสะอาดตามากยิ่งขึ้นนะครับอ่านะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับอืม อ่า มีอะไรที่อยากจะประชาสัมพันธ์ไหมน้องมาอ่าโปรโมทโฆษณาหน่อยอ่าติดต่อช่องทางไหนยังไงอ่าเอาไม่เอานะโอเคนะครับ ก็นะครับทีมงานน้องน้องมาจากนะครับก็สุดท้ายนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมติดตามมาโดยตลอดนะครับ อ่านี่คือ บ่อปลา ของทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบนะครับผมก็ทำทุกขั้นตอนเพื่อจะเอาชนะ อ่าอยากจะให้ บ่อน้ำมันสวยงามนะครับมองไปตอนนี้ก็เริ่มดูดีขึ้นแล้วนะฮะเริ่มดูดีเริ่มสวยงามก็เหลือแต่ฝั่งนู้นนะฮะ อ่านะครับว่าจะสวยงามแบบไหนอย่างไรนะฮะ ติดตามตอนต่อไปครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ งานทางด้านการเกษตรนะครับ ก็รอติดตามนะครับว่าบ่อน้ำของผมนะครับ จะสวยงาม จะใสขึ้นหรือไม่นะครับถ้าหากรอบนี้ไม่ใสนะครับผมคงจะถมนะครับถมบ่อเลยนะฮะอ่าผมเป็นคนแบบนี้ครับทำอะไรทำให้สุดทำอะไรทำทำให้จริงทำให้จังนะฮะเอ่อเริ่มต้นตั้งแต่ ปรับน้ำสีน้ำอะไรจน จนซื้อเครื่องมาเป่ามาพัด เอาสารเคมีต่างๆลงเอา อี เอ็ม ลงเอาอะไรลง ปรับปรุงด้วย ธัญพืชอะไรก็ไม่ดีขึ้น สุดท้ายก็เลยจำเป็นต้อง ขุดบ่อไปเลยนะฮะลอกบ่อไปเลยนะฮะลอกโคลนลอกเลนออกเลยนะฮะก็รอดูนะครับว่า บ่อปลาบ่อน้ำของผมแห่งนี้ จะได้เรื่องหรือไม่ก็ฝากติดตามฝากรับชมด้วยนะฮะหากเมื่อไหร่ที่มันสวยงามขึ้นนะครับ อะไรก็ผมก็จะมาถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมนะครับครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านในภายใต้วิกฤตโควิดนี้นะครับเข้มแข็งนะครับอดทนนะครับเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่รับชมผมติดตามผมก็ฝากผลงานของทางค่าย Johnny Music ด้วยนะครับเพลงแสดงอาการครับเร็วๆนี้ ทางช่อง Johnny Official ช่องหนึ่งล้านห้าแสน Subscribe อีกช่องหนึ่งนะฮะอ่านะครับผมเป็นค่ายค่ายเพลงเล็กๆนะฮะแต่ผลิตผลงานคุณภาพได้น้องจอบมาเป็นพระเอก เอ็ม วี เม็กอภิสิทธิ์นะครับนักร้องแชมป์ ศึกวันดวลเพลงนะครับเป็นผู้ขับร้องผลงานนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้โดยตลอดช่วงนี้ผมก็อยู่เงียบๆนิ่งๆเครียดครับ โควิดเล่นผมนะฮะ ก็ก็ปิดตัวลงมาแทบจะสองสัปดาห์แล้วนะฮะก็อยู่ทุ่งนากับครอบครัวนะครับกับลูกน้องก็ต้องขอบคุณน้องม่อน เอ็ม ดับเบิลยู วาย เป็นคนถ่ายคลิปให้นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจผมรับเห็นกำลังใจโดยตลอดช่องทางติดต่อผมครับก็มีทางเพจตะลึงกุงจอนี่มือปราบนะครับ เพจผมมีผู้ติดตามสองล้านคนนะครับ ก็รับงานรีวิวโฆษณาสินค้าโฆษณาต่างๆนะครับ ทางเพจตะลึงกุงจอนี่มือปราบช่อง YouTube ผมก็ช่องนี้ สี่แสนห้าหมื่น Subscribe ฝากกดติดตาม Subscribe ตรงปุ่มล่างด้วยนะครับ ปุ่มล่างสีแดงๆนะฮะก็อีกช่องก็จอห์นนี่มือปราบ Official ฝากกดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยเช่นกันนะครับและเพจผมฝากกดติดตามด้วยนะครับตะลึงกุงจอห์นนี่มือปราบสุดท้ายนี้ขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับจากใจผม จอห์นนี่มือปราบอินดี้ครับด้วยความเคารพครับรักท่านครับขอบคุณครับ